คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
แกมาบอกว่ากระทรวงการคลังรัฐบาลไทยเนี่ยจะไปออกพันธบัตรขายในตลาดต่างประเทศ
อ้าวมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่นี่คะ
คือไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกใหม่เราอะไม่ได้ไปตลาดต่างไม่ได้ไปขายพันธบัตร ที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศเนี่ย20 ปีได้แล้วตั้งแต่หลังกองทุนการเงินระหว่างมันตั้งแต่ปี 4044 เนี่ยเราไม่เคยนะ
อ๋อเหรอคะ
เราไม่เคยออกไปออกบอนเราไม่เคยไปออกบอนเราไม่เคยไปออก
อา
รัฐบาลเองไม่เคยไปออกพันธบัตรรัฐบาลไทยกู้เงินซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจว่า มาทำไมในช่วงเวลานี้
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นการเตรียมแผนใช่ไหม
ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผมบอกตรงเลยว่าแต่เรารู้อย่างหนึ่งว่าหนี้ต่างประเทศของเราที่เป็นเงินตราต่างประเทศในหนี้สาธารณะเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
เท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะประมาณ3% ของยอดหนี้ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ซีลิ่งของเราเนี่ยน่าจะประมาณสัก10%ที่เป็นหนี้เงินตราต่างประเทศเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันมีความจำเป็นจะต้องไปกู้เงินตราต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ยผมนึกไม่ออกว่ามันมาอย่างไงข่าวนี้มันไม่มีหน้าไม่มีหลังอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไปตอนนี้ประเทศไทยอันดับความน่าเชื่อถือก็ B3 ตัวบวก
อืม
ก็เป็นแนวโน้มเป็น stable อย่างที่เราทราบกันไม่ว่าจะเป็น S&P Standard and Poor หรือจะเป็น Moody Investor Service หรือ Fitch Rating Agency ที่ทำมาเนี่ยแต่ผมไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเอ๊ะมาพูดเรื่องนี้ทำไม
ค่ะ
อันเนี้ยยังสงสัยว่าไม่มีบริบทอ่ะ
ตั้งเป็นคำถามเอาไว้ก่อนแล้วพอเราไม่รู้เรื่องของรายละเอียดอะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันถ้าทำมัน่จะดีไม่ดี
แต่ ใช คือ ผมพยายามนั่งอธิคือแกบอกว่า มีทางไปมอบนโยบายให้สำนักบริหารหนี้สาธารณะ
ค่ะ
เตรียมออกพันธบัตรที่เป็นเงินตราต่างประเทศซึ่งไทยไม่ได้ออกมานานแล้วนะ
ค่ะ
เพื่อใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงให้กับภาคธุรกิจ เอกชนที่จะไปออกตราสารหนี้เพราะตราสารหนี้ของภาคเอกชนเนี่ย เต็มที่ก็คือเท่ากับเรตติ้งประเทศถ้าไปขายในต่างประเทศไม่ใช่พูดถึง TRIS Rating ในประเทศไทยนะ คราวนี้ก็ถามว่ามีคนสนใจจะลงผมก็ไม่รู้สนใจไม่สนใจในอีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นก็คือว่า แสดงว่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าอาจจะมี แสดงว่า สะท้อนว่า อาจจะมีปัญหาสภาพคล่องโดยรวม
ของเรา
ใช่ เพราะเงินมันไหลออกเยอะ
อืม